สวัสดีครับ ผมโปรแบงค์จาก Gfox Academy นะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ราคาทองคำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 กันนะครับ ตอนเช้าเปิดตลาดมานะครับ อยู่ที่บริเวณโซน 2422 นะครับ ตอนนี้ราคายังคงปิดอยู่บริเวณเหนือราคาเปิดตลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นหากราคายังคงยืนได้นะครับ เป้าหมายขาขึ้นนะครับ จะอยู่ที่ 2437 และ 2446 สำหรับวันนี้นะครับโมเมนตัมวันนี้นะครับ แนวรับสำคัญจะอยู่ที่บริเวณโซน 2414 นะครับ หากวันนี้ราคายังไม่สามารถที่จะทะลุผ่านโซนนี้ไปได้นะครับ วันนี้ยังคงมองทิศทางเป็นฝั่งของขาขึ้นอยู่นะครับ หากราคานะครับปิดต่ำกว่า 2414 นะครับ เป้าหมายขาลงจะอยู่ที่ 2408 และ 2401 นะครับ โซน scalping นะครับ แนวต้านวันนี้จะให้โซนแรกนะครับ จะอยู่ที่บริเวณโซน 2437 นะครับ แนวต้านที่ 1 นะครับ แนวต้านที่ 2 จะอยู่ที่ 2446 นะครับ ส่วนแนวรับนะครับ ผมวันนี้จะให้กรอบแนวรับนะครับ แนวรับแรกจะอยู่ที่ 2414 นะครับ แนวรับที่2นะครับจะอยู่ที่ 2408 และแนวรับที่ 3 จะอยู่ที่ 2401 นะครับ วันนี้ให้จับตาดูในช่วงของระหว่างวันนี้ไปก่อนนะครับ ราคาอาจจะมีการ sideway อยู่ในกรอบ บริเวณโซนแนวต้าน 2430 และแนวรับที่ 2414 นะครับผมหากมีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันในห้อง Telegram นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ หรือยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์นะครับ ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ